ขออนุญาตวัดอุณหภูมิครับ สามสิบหกจุดแปดครับ
สายงานอะไรครับ
สายงานการเงินค่ะ
ชื่อ
ลำดับที่หนึ่งจ่าสิบเอกหญิงพิยาภาใจเต็มค่ะ
ลำดับที่หนึ่งจ่าสิบเอกหญิงพิชยาภาครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวจะให้กรอกรายละเอียดครับ มีสองแผ่นหนึ่งแผ่นกรอกและเก็บไว้ที่ตัวเอง แล้วก็อีกหนึ่งแผ่นยื่นเจ้าหน้าที่ด้านในครับ เดี๋ยวเชิญนั่งเก้าอี้ด้านในเต็นท์ครับ
ค่ะ
ที่ที่หน้าเก้าอี้จะมีชื่อ ติดอยู่ครับ
ค่ะ
เชิญ
ผู้สอบได้สายงานการเงิน เชิญครับ
ต่อไปเป็นการเลือกบรรจุตำแหน่งในสายงานการเงิน ผู้สอบได้ลำดับที่หนึ่ง จ่าสิบเอกหญิงพิชยาภาใจเต็ม
ดิฉันจ่าสิบเอกหญิงพิชยาภาใจเต็ม ขอเลือกตำแหน่งสายงานการเงิน ลำดับที่ แปดสิบสอง นายทหารการเงิน โรงพยาบาลค่ายอดิศร อัตราร้อยเอก ค่ะ
จ่าสิบเอกหญิงพิชยาภาใจเต็ม เลือกตำแหน่งลำดับที่ แปดสิบสอง ยืนยันไหมครับ
ยืนยันค่ะ
ลำดับที่แปดสิบสอง